ท่านต้องรู้ว่าทนายตั้มเนี่ย ร้องเรียนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึง2ท่าน คือท่านพลเอกจักรทิพย์กับพลเอกต่อศักดิ์ แล้ว พลเอกจักรทิพย์ลูกศิษย์ลูกหาเยอะพลเอกต่อศักดิ์ก็ยังมีลูกน้อง เยอะ ตั้มเข้าดงตีนอยู่แล้วครับ ตั้มเข้าดงตีนอยู่แล้วครับเรื่องจะไปวิ่งเต้นนี่ลำบาก แต่ว่าถ้าเขาคุยกับโจทย์ได้คือคุณอ้อยได้เนี่ย ผมว่ามันก็ จบเพราะมันเป็นคดีฉ้อโกงนะฮะ โอ้โหตั้มเขารู้อนาคตอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเขาเป็นคนกล้านะไปร้องอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านจักรทิพย์นี่บารมีสูงมากนะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึง5 ปีเต็มๆไม่มีใครทำได้นะครับ ไม่มีใครทำได้นะครับ และลูกศิษย์ลูกหาท่านจักรทิพย์นี่เยอะมากเหมือนกับเซเว่นอีเลฟเว่นเลยสาขาท่านจักรทิพย์นี่นะครับพวกมือปราบมือแปรอะไรเนี่ยลูกน้องท่านเยอะมาก นะครับ ถ้าคืนเงินผมก็ในส่วนตัวผมนะถ้าตั้มเขาคืนเงินเจ๊อ้อยเนี่ย ก็ ยอมความกันได้ก็หลุดนะครับก็หลุดนะครับก็หลุดนะฮะแต่คนอย่างเจ๊อ้อยเนี่ย เขาไม่ได้ไปใส่ใจกับไอ้เงิน100 ล้านนะคนมีเงินตั้ง 7,000 ล้าน 10,000 ล้านเนี่ย นะครับถ้าทำถูกใจเขาบอกกูไม่เอาเรื่องมึงเนี่ยมันก็จบครับเจ๊อ้อยเนี่ยนะครับ นะฮะ เขาเจ๊อ้อยเขามีเงินเยอะครับมาเนี่ย ผมเป็นคนไม่ทับถมคนนะครับคือคนล้มเนี่ยอย่าไปข้ามนะครับ ไม้ล้มเนี่ยข้ามได้คนล้มอย่าไปข้ามนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือไม่ควรไปชนกับพี่สนธิ ไปชนกับพี่สนธินี่โอ้โหชิบหายเลยระดับเขาเดินขบวนเสื้อเหลืองจะล้มรัฐบาลได้แล้วนะครับ มึงไปท้าพี่สนธิเท่ากับโยนน้ำมันเบนซินเข้ากองไฟเลยชิบหายอย่างเดียวเลย ไม่ได้ เขารุ่นใหญ่กว่าเราเยอะอย่างพี่สนธินี่ต้องอ่อนเข้าหา นะและตั้มไปแรงใส่เข้าหาพี่สนธินี่ไม่ได้นะครับ ลำบากนะครับ ก็ดูคุณชูวิทย์เนี่ย กับพี่สนธิเนี่ยโอ้โหโกรธกันน่าดูเลยพอคุณสนธิเขา คุณชูวิทย์กลับมาไปพี่สนธิยังไปกอดยังไปพองไปเข็นรถให้เลย มึงไม่รู้ใจคนเลยไอ้ ตั้มพี่สนธิกับเจ๊อ้อยเนี่ยผมว่าเหมือนกันนะพอใจใครแกให้หมด <laughs> อะไรดีๆของดีๆให้เขาหมดแหละครับมาเนี่ยนะครับ แต่ถ้าไม่ถูกใจอะกูก็เอาตายเลยนะครับ เรื่องทนายตั้มจะรอดไหมใช่ไหมครับผมว่าลำบากนะครับลำบาก เว้นแต่ หาตัวกลางไปเจรจากับคุณอ้อย ที่เขามาแจ้งความดำเนินคดี คุยกันคืนเงินคืนทองกันอะไรอย่างนั้นก็จะ เบานะครับ ก็จะเบานะครับ คือ มันเป็นคดี ที่เขามาแจ้งเนี่ยเป็นฉ้อโกงนะฮะ ฉ้อโกงมันไม่ใช่ฉ้อโกงประชาชน นะครับ มันเป็นฉ้อโกงธรรมดา คนสำคัญคือคุณอ้อยที่เขาให้เงินมาอะไรมา ถ้าคุยกันได้ผมก็ว่า มันก็จะจบนะครับ ที่จริงน่าจะคุยกันก่อนนะ น่าจะคุยกันก่อน คืนกันไปครับ คืนกันไป คืนเงินเข้าไปนะครับ ไอ้ข้อหาฟอกเงินที่เมียทนายตั้มโดนนี่มันก็เป็นเงินที่ได้ไปจากคุณอ้อยครับต้นเรื่องมาจากคุณอ้อยเขาไปแจ้งความนะครับ ไม่ได้ไปฟอกเงินเรื่องคดียาเสพติดหรือ เว็บการพนันอะไรนะครับแต่นี่มันเป็นเข้าความผิดมูลฐานไงที่เงินได้มาจากการฉ้อโกง และเอาไปเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินก็เลยโดนข้อหาฟอกเงินเข้าไปด้วยนะครับ แต่ถ้าคุยกันผมว่าก็จะจบนะ ความเห็นส่วนตัวผมนะ คุณอ้อยเขาก็อยากได้เงินคืนน่ะเขาคงไม่ได้อยากให้ทนายตั้มติดคุกนะครับมันก็ต้องคืนเข้าไปครับ คุณอ้อยเขาเป็นคนใจบุญนะ คุณอ้อยเขาเป็นคนใจบุญแล้วก็ระดับเขามีเงินหลายพันล้าน อันนี้ เขาเสียหายร้อยกว่าล้าน เฉพาะที่เขาทำบุญบริจาคโรงเรียนบริจาครถ โรงพยาบาลไปนี่ผมว่าก็น่าจะ หมดไปเป็นร้อยล้านแล้วมั้งนะ คือเขาคนบ้านนอกคนจริงใจ ถ้าเราจริงใจใส่เขาเนี่ยโอ้ยมันยังได้อีกเยอะนะครับ